ชื่อก่อนและหลังการเข้าใช้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลานลุงพลนะคะ
เพื่อสุขอนามัยของท่านและสังคมส่วนรวม
ตอนนี้ป้าทำอะไร
ทางห้างขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่าน
โอ้นะเอา
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะในการยืนห่างกัน
สีเราซื้อแล้วด้วยนี่ คือสีออกใส่
1-2 เมตร รวมถึงหมั่นล้างมือหลังการสัมผัสจุดต่างๆ ภายในห้าง เพราะโรบินสันห่วงใยคุณ
อ๋อ มันไม่มีถุงใส่นะคะ
ลูกค้าทุกท่าน
แล้วก็เลยใช้วิธีนี้
เพื่อปฏิบัติตามนโยบายจากทางภาครัฐ
จ่ายเงินแล้วตอนนี้รอลุงจิมอยู่
โรบินสันขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่าน กรุณาสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนในเว็บไทยชนะ
รอลุงจิมอยู่
หรือลงทะเบียนในสมุดรายชื่อก่อนและหลังการเข้าใช้บริการค่ะ
ลุงจิมก็ยังไม่มานะคะตอนนี้
เพื่อสุขอนามัยของท่านและสังคมส่วนรวม
นี่นะคะเรามาโรบินสันนะคะมาซื้อของนะคะ
ทางห้างขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านกรุณาสวมหน้ากากอนามัย
ธุระเร่งด่วนนะคะ
และเว้นระยะในการยืนห่างกัน 1-2 เมตร
อ๋อคือนานแท้ลุงจิม
รวมถึงหมั่นล้างมือหลังการสัมผัสจุดต่างๆ ภายในห้างเพราะโรบินสันห่วงใยคุณ
นี่นะร้อนมากเลยนี่อยู่ข้างหน้านะคะเนี่ย
ลูกค้าทุกท่าน
บอ
เพื่อปฏิบัติตามนโยบายจากทางภาครัฐ
นี่นะคะเรียบร้อยซื้อของเรียบร้อย
โรบินสันขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านกรุณาสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนในเว็บไทยชนะ
เหลืออีกสิ่งอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกนะคะเนี่ย เสียงดังนิดหน่อยนะคะ
หรือลงทะเบียนในสมุดรายชื่อก่อนและหลังการเข้าใช้บริการค่ะ
เพราะว่าอยู่ข้างหน้าโรบินสัน
เพื่อสุขอนามัยของท่านและสังคมส่วนรวม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ทางห้างขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านกรุณาสวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะในการยืนห่างกัน
สวัสดีค่ะ
1-2 เมตร